เพลงนี้จำใจร้องแต่สร้างชื่อเสียงให้ก้องฟ้าโด่งดังขึ้นทันตาแต่นักร้องยังต้องแบกกลองต่อไปสุดท้ายฟ้ามีตาชีวิตสุดปังได้เป็นดาราหนังและเจ้าของค่ายเพลง ถ้าเอ่ยชื่อนักร้องลูกทุ่งขนานแท้ชื่อพนม นพพรต้องเป็นอีกชื่อหนึ่งที่แฟนเพลงกล่าวขานและบทเพลงลาสาวแม่กลองฮักสาวขอนแก่นนักร้องพเนจรเซิ้งสวิงและอื่นๆที่เขาร้องไว้ก็เป็นเพลงที่แฟนๆยังจำได้และประทับใจย่อมเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าพนม นพพรนักร้องลูกทุ่งและนักแสดงหนังไทยชื่อดังรูปหล่อระดับพระเอกจนมีคนให้ฉายาว่าพระเอกลูกทุ่งนั้นคือนักร้องตัวจริงเสียงจริงที่ต่อสู้ชีวิตมาในวิถีแบบลูกทุ่งสมัยก่อนจริงๆเกร็ดเรื่องราวที่เราจะขอนำมาเล่าในวันนี้นอกจากที่เกริ่นไว้ในชื่อคลิปแล้วยังมีมุมที่น่าสนใจหลายอย่างมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับพนม นพพรโด่งดังมาจากการเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงดีจากเพลงอมตะคือเพลงลาสาวแม่กลองและยังเป็นนักแสดงนักเขียนบทผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์รวมไปถึงเป็นเจ้าของค่ายเพลงนพพรซิลเวอร์โกผู้ผลิตรายการทีวีและละครต่างๆแม้วันนี้เขาได้วางมือจากวงการเพลงและวงการบันเทิงแล้วแต่เส้นทางชีวิตและผลงานก็เป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าศึกษาและเล่าขานกันจากรุ่นสู่รุ่นพนม นพพรมีชื่อจริงว่าชาตรีชินวุฒิเนื่องจากชาตรีมีผิวดำกว่าพี่น้องพ่อแม่จึงเรียกชื่อเล่นๆว่าโอซึ่งเป็นภาษาจีนเขาจึงมีชื่อเล่นว่าโอคือสะกดด้วยสระโอออากวอแหวนเขาเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เป็นบุตรคนที่สามของนายเจริญ นางจาบชินวุฒิ โดยมีพี่น้องสี่คน พ่อแม่ทำไร่อ้อย และค้าขายของชำ เป็นครอบครัวที่มีพ่อมีเชื้อสายคนจีน แม่เป็นคนไทย ซึ่งฐานะไม่ค่อยดีนัก เด็กชายโอมีนิสัยแตกต่างจากพี่น้องคนอื่น ตรงที่ชื่นชอบเสียงเพลงและการแสดงมากกว่าใครในบ้าน เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมจำได้ว่าเกิดมาก็ชอบฟังเพลงจากวิทยุเลย ในยุคนั้นมีนักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นต้นแบบอย่างไพรวัลย์ลูกเพชรที่เพิ่งจะมาเป็นนักร้องใหม่ๆ มีคำรณสัมบุญนานนท์ สมยศทัศนพันธ์ ทูลทองใจ สุรพลสมบัติเจริญ สุเทพวงศ์กำแหงเป็นต้น คือสมัยนั้นยังไม่ได้แยกลูกทุ่งกับลูกกรุงก็ฟังรวมๆกันไม่ได้แบ่งประเภท เพียงแต่ต่อมาช่วงหลังคนฟังเขาแยกประเภทขึ้นมาเอง ในวัยเด็กก็มีไปชกมวยบ้าง ไปเป็นเด็กเชียร์รำวงบ้าง เอาความสนุกเฮฮาไปเรื่อยตามประสาวัยรุ่น เด็กชายโอเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดหนองตำลึง มีนิสัยไม่ชอบค้าขายเหมือนพ่อแม่แต่ชอบร้องรำทำเพลง ตกกลางคืนจะไปร้องเพลงเชียร์รำวง คณะดาราน้อย ซึ่งเป็นคณะรำวงที่ดังมากในตอนนั้น ได้ค่าร้องคืนละสิบบาท นอกจากนั้นยังไปร้องเพลงให้กับคณะลิเก คณะจำลองนาคศิลป์ได้คืนละสิบบาทเช่นกันโดยร้องก่อนลิเกแสดงสามเพลงและตอนพักครึ่งอีกสองเพลงจบหลักสูตรโรงเรียนวัดไปต่อชั้นมัธยมปีที่หนึ่งที่โรงเรียนกล่อมปฐมวัยในตัวเมืองชลบุรีความที่ไม่อยากขอเงินพ่อแม่เลยทำงานไปด้วยเวลาว่างก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์เขาทำงานมากจนสอบไม่ผ่านต่อมาได้สมัครเรียนต่อที่โรงเรียนพัฒนศิลป์ชลบุรีเริ่มฝึกชกมวยเป็นนักมวยสมัครเล่นใช้ชื่อว่าดวงใจน้ำตาชนพนม นพพรเล่าถึงชีวิตย้อนหลังไปในวัยหนุ่มว่าพออายุสิบแปดปีมีอยู่วันหนึ่งผมได้ยินวิทยุประกาศรับสมัครนักร้องประกวดจากกรุงเทพแต่ผมอยู่ชลบุรีก็คิดว่าจะทำยังไงดีก็ไปถามเพื่อนว่าไปกรุงเทพถูกหรือเปล่าเพื่อนบอกว่าไปถูกก็เลยเดินทางร่วมกันเข้ากรุงเทพไปสมัครประกวดร้องเพลงกับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐซึ่งมีคนมาสมัครกว่าสามร้อยคนหนุ่มโอใช้เพลงลมหนาวของพนมไพรลูกเพชรในการประกวดร้องเพลงร้องเสร็จกรรมการก็ให้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดก่อนแล้วบอกว่าภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์จะโทรแจ้งว่าใครจะได้เป็นนักร้องพอครบหนึ่งสัปดาห์วงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐโทรมาบอกนายชาตรีชินวุฒิว่าเขาได้ที่หนึ่งจากผู้เข้าประกวดสามร้อยคนเขาดีใจมากถึงกับนอนไม่หลับแทบไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้เป็นนักร้องช่วงนั้นเขาเรียนจบแล้วจึงเก็บเสื้อผ้าเข้ากรุงเทพโดยมาอยู่ที่บ้านของเทียนชัยสมยาประเสริฐเพื่อฝึกร้องเพลงและร่วมวงดนตรีซึ่งที่นี่เองเขาได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกชื่อเพลงว่าลมร้อนซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของอรุณรุ่งรัตน์โดยใช้ชื่อนักร้องว่าพนาวัลย์ ลูกเมืองชลเพลงนี้ก็ทำให้เขาเป็นที่รู้จักพอสมควรแต่เขาอยู่วงเทียนชัยได้ไม่นานก็ออกมาพนม นพพรเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนี้ว่าแต่พอได้ทำงานจริงๆแล้วหลายๆอย่างมันไม่เหมือนที่คิดไว้จึงหนีไปบวชเณรระหว่างนั้นก็คิดว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตโชคดีตรงที่ตอนนั้นผมเรียนจบม หกแล้วออกมาจากบ้านถ้าจะกลับไปก็อายพอสึกออกมาก็ไปอาศัยอยู่กับน้าที่สามแยกไฟฉายดำรงชีพโดยการไปร้องเพลงตามวงเล็กๆคืนละ สามสิบถึงสี่สิบ บาททำงานอยู่ได้สักพักก็โชคดีที่มีพี่สาวเพื่อนทำงานเป็นแม่บ้านอยู่กับวงจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุลก็เลยเป็นช่องทางแนะนำให้รู้จักกับวงจึงชวนกันมาสมัครที่วงดนตรีจุฬารัตน์ซึ่งผมเพิ่งสึกจากการบวชเณรหัวยังโล้นอยู่เลยตอนที่เข้าไปหาครูมงคลท่านนั่งอยู่ในห้องด้วยบุคลิกเคร่งขรึมผมก็คิดไปเองว่าท่านคงจะดุมากพอเข้าไปสวัสดีท่านและขอสมัครเป็นนักร้องท่านตอบว่าเฮ้ยยังไม่รับนักร้องเต็มตอนนี้ในวงมีชายเมืองสิงห์สังทองสีใสและคนอื่นๆอีกผมก็ขอร้องว่าครูครับผมไม่มีที่กินข้าวแล้วรับผมไว้เถอะท่านก็ให้ผมลองร้องเพลงอยู่หลายเพลงพอร้องจบท่านก็ให้ผมทำงานในวงได้แต่อยู่ในตำแหน่งแบกกลองแบกเครื่องดนตรีแล้วท่านบอกว่าวันนี้จะออกเล่นดนตรีเดินสายที่อีสานนะผมเลยต้องรีบกลับมาที่พักเก็บของที่จำเป็นเพื่อไปกับวงดนตรีตอนนั้นเลยวงดนตรีจุฬารัตน์ออกเดินสายแสดงได้ประมาณหนึ่งเดือนนักร้องในวงก็เริ่มป่วยจากการเดินทางเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอตรงนี้เองเป็นโอกาสให้หนุ่มโอได้ขึ้นร้องเพลงเปิดวงเป็นคนแรกโดยเขาร้องเพลงอนิจจา ของโคสิทธิ์นพคุณ ปรากฏว่าการขึ้นร้องเพลงครั้งแรกนี้เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมจากแฟนเพลงหน้าเวทีมากมาย คนในวงเองก็ยกนิ้วให้ แต่ชีวิตของเขาหลังจากนั้นก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อลงจากเวทีก็ยังต้องไปทำงานแบกของต่อไป แต่ว่าเขาก็ยังได้ร้องเพลงเปิดวงงานละเพลงตลอดมา พนม นพพรเล่าว่าการเดินสายวงดนตรีสมัยก่อน เดือนเมษายนก็เริ่มออกเดินทางเตรียมตัวกันแล้ว เพื่อไปเล่นในวันสงกรานต์ คือเดินสายวนไปทั่วทุกภาคของประเทศไปแสดงตั้งแต่โรงหนังเล็กๆ หรือตามงานที่เขาจ้างไม่ต้องใหญ่มาก คือต้องไปให้ทั่วไปไปให้หมดไม่อย่างนั้นอดตาย ตั้งแต่ผมอยู่วงดนตรีมามีอยู่จังหวัดเดียวที่ผมไม่ได้ไป คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพราะมีภูเขาสูงชัน ซึ่งวงดนตรีไปไม่ถึง ในช่วงที่พักวงไม่มีงานแสดงเดินสายในต่างจังหวัดก็มีช่วงระยะเวลาสั้นๆ เมื่อกลับมากรุงเทพวันหนึ่ง ครูมงคลอมาตยกุลได้พานักร้องดังๆในวงไปอัดแผ่นเสียง หนุ่มโอก็ตามไปคอยดูแลดูการบันทึกเสียงด้วย ปรากฏว่าวันนั้นราวตีสามก็อัดเพลงเสร็จแล้ว ถือว่าเป็นการอัดที่เร็วมาก ครูมงคลอมาตยกุลเห็นว่ายังพอมีเวลาเหลือ จึงเรียกหนุ่มโอมาลองซ้อมเพลงดู เขาจึงได้โอกาสนำเพลงที่สรวง สันติแต่งมาให้ ซึ่งมีชื่อเพลงว่าสุขีเถิดที่รักเอามาเสนอกับครูมงคล ปรากฏว่าซ้อมไปซ้อมมาครูเกิดชอบ จึงเขียนโน้ตให้นักดนตรีและบันทึกเสียงกันในตอนนั้นเลย เมื่อปล่อยเพลงสุขีเถิดที่รักออกมา ก็ได้สร้างชื่อให้กับพนม นพพร พอสมควร ชื่อพนม นพพรเป็นชื่อที่ครูมงคลตั้งให้เขาใหม่ และใช้กับการบันทึกเสียงเพลงสุขีเถิดที่รักนี้เป็นครั้งแรก จากนั้นเมื่อพนม นพพรมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ก็มีโอกาสบันทึกเสียงอีกสองเพลง เพลงแรกชื่อเพลงว่าอัดอั้นตันใจ ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของกนก เกตุกาญจน์ ซึ่งต่อมาก็คือครูรบบุรีรัตน์นั่นเอง ส่วนอีกเพลงพนม นพพรบอกว่าเขาไม่ค่อยชอบ เพราะไม่ใช่แนวของเขา แต่ครูมงคลแนะนำว่ายิ่งไม่ชอบ ยิ่งต้องใช้ความพยายาม เพลงนี้ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าลาสาวแม่กลองที่แต่งโดยเกษมสุวรรณเมนะ ปรากฏว่าเพลงที่เขาจำใจร้อง เพราะคิดว่าไม่ใช่สไตล์ของเขานี่เอง ที่กลายเป็นเพลงสร้างชื่อให้พนม นพพรขึ้นมาอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการเพลงลูกทุ่งไทย เพลงลาสาวแม่กลองทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว อย่างไรก็ตามแม้ชื่อเสียงจะดังก้องฟ้าแล้ว แต่สภาพความเป็นอยู่ของเขาเวลานั้นก็ยังไม่พ้นต้องแบกกลอง พนม นพพรเผยว่าสมัยก่อนคนรับสื่อมาจากวิทยุเป็นส่วนใหญ่ โทรทัศน์ก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยม เพราะมันมีน้อยและแพง พอเพลงลาสาวแม่กลองดังขึ้นมา คนก็ฟังกันแทบทุกบ้าน เรียกว่าผมมีชื่อเสียงมากในช่วงเวลานั้น แต่ชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ผมก็ยังอยู่กับวงดนตรี และก็ไปแบกของเหมือนเดิม แม้แต่นักร้องดังอย่างชายเมืองสิงห์ก็ต้องลงมาช่วยหลังเวที คือวงดนตรีจุฬารัตน์จะเป็นแบบนี้ไม่ว่าดังแค่ไหนก็ยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิม พนม นพพรอยู่กับวงจุฬารัตน์มานานหลายปีจนความนิยมของวงค่อยๆลดลงไป และครูมงคลอมาตยกุลซึ่งมีอายุมากแล้วจึงตัดสินใจยุบวงพนมนพพรเลยมาตั้งวงดนตรีของตัวเองโดยใช้ชื่อว่าวงพนมนพพรและเดินสายอยู่ช่วงเวลาหนึ่งระหว่างนี้เองเมื่อชื่อเสียงเริ่มน้อยลงเพราะมีนักร้องหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะเพื่อนอย่างชินกร ไกรลาศซึ่งเข้าสู่วงการภาพยนตร์ก่อนได้ชวนพนมนพพรเข้าวงการภาพยนตร์โดยฝากให้อยู่กับคุณอนิรุทธนุชไพโรจน์ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังช่วงแรกเขาจึงได้เป็นตัวประกอบประเภทวิ่งผ่านหน้าฉากซึ่งเขาก็ร่วมแสดงอยู่หลายเรื่องจนต่อมาพอมีบทบาทบ้างในภาพยนตร์เรื่องลมรักทะเลใต้จากนั้นก็ได้เล่นบทดีๆอีกเรื่อยๆในภาพยนตร์หลายเรื่องขณะเดียวกันเมื่อภาพยนตร์ดังเพลงที่เขาร้องประกอบภาพยนตร์ก็ดังตามไปด้วยเขาเผยว่าเหตุผลที่ผมเป็นนักร้องแล้วสามารถแสดงหนังได้เลยก็เพราะสมัยเด็กๆผมชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงก็ฝึกฝนเองจากการไปดูหนังกลางแปลงโดยมีต้นแบบการแสดงจากส.อัศนจินดาอยู่บ้านนอกผมก็ซ้อมบทเล่นกับเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้งจนวันหนึ่งผมก็มายืนอยู่ตรงจุดนี้จริงๆวงดนตรีพนมนพพรออกเดินสายแสดงพร้อมกับรับงานด้านการแสดงไปด้วยเดินสายอยู่ ห้าหก ปีก็ยุบวงเมื่อแสดงหนังอยู่หลายเรื่องทำให้มีประสบการณ์ในวงการภาพยนตร์มากพอสมควรเขาจึงตัดสินใจลองสร้างภาพยนตร์ดูบ้างโดยเขียนบทและกำกับเองหนังเรื่องแรกที่เขาทำออกมาคือเรื่องคมนักเลงเป็นภาพยนตร์แนวบู๊มีสมบัติเมธานีและอรัญญานามวงศ์นำแสดงแต่เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะเมื่อสร้างหนังเสร็จภาพยนตร์บู๊ก็ตกยุคไปแล้วพนมนพพรจึงล้มเหลวในการสร้างหนังแต่เขาก็ไม่ย่อท้อยังไม่ยอมแพ้ยังเดินหน้าสร้างหนังต่อในเรื่องที่สองชื่อเรื่องว่าคุณพ่อขอโทษโดยมีไพโรจน์สังวริบุตรและลลนาสุลาวันนำแสดงปรากฏว่าเรื่องนี้ผลตอบรับก็ยังชั่วขึ้นมาหน่อยแต่ถึงแม้จะไม่ล้มเหลวก็ไม่ถึงขั้นที่จะใช้คำว่าสำเร็จได้อย่างเต็มปากมาถึงเรื่องที่สามคือเรื่องจับกังที่มีสรพงษ์ชาตรีนำแสดงพนมนพพรประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องสมดังที่เขาตั้งใจเป็นหนังที่ดังมากในยุคนั้นพนมนพพรเผยว่าก่อนที่จะสร้างหนังผมต้องไปดูโลเคชั่นจริงก่อนเสมอโดยเอาโครงเรื่องจากคนอีสานที่เข้ามาเป็นจับกังในเมืองหนังเรื่องนี้ผมเอาสรพงษ์ชาตรีมาเล่นบทคนแบกข้าวสารซึ่งเป็นพระเอกไปอยู่ในบ้านของเฒ่าแก่โรงสีก็ได้ไปเจอนางเอกที่นั่นแล้วก็เกิดเรื่องราวต่อสู้กันในเรื่องมีฉากใหญ่ไปถ่ายที่ท่าเรือเยอะเรื่องนี้ผมเขียนบทขึ้นมาเองกำกับเองอะไรไม่ดีเราก็แก้ไขค่อยๆทำไปมันก็สำเร็จขึ้นมาหลังประสบความสำเร็จในแวดวงภาพยนตร์เขาก็หันมาจับธุรกิจโทรทัศน์โดยการเปิดบริษัทนพพรโปรโมชั่นเพื่อซื้อเวลารายการโทรทัศน์แล้วนำมาให้เช่าเวลาเปิดเพลงของค่ายเพลงต่างๆและเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุให้เขาต้องเปิดค่ายเพลงนพพรซิลเวอร์โกลซึ่งเป็นค่ายเพลงของตัวเองมีนักร้องอยู่ในสังกัดกว่า ยี่สิบ คนเช่นอัศวิน ศรีทองสาลีคณิษฐาแมงปอ ชลธิชาออนอรดีบุษบาอธิษฐานเป็นต้นตอนหลังผมอยากทำค่ายเพลงก็เลยเปิดค่ายเพลงขึ้นมาช่วงแรกๆดีมากเพราะไม่มีเทปผีซีดีเถื่อนมีนักร้องดังอยู่ในค่ายหลายคนอย่างแมงปอ ชลธิชาจ๊อบแอนจอย ระหว่างนั้นผมก็ได้รับโอกาสจากทางช่องเจ็ดสีให้ทำรายการเพลงลูกทุ่งชุมทางเสียงทองตอนที่เริ่มทำไม่มีใครสนใจเลยผมก็ทำไปเรื่อยๆจนดังอีกเหตุผลหนึ่งคือผมสร้างนักร้องในค่ายขึ้นมาก็เป็นเวทีให้นักร้องได้ไปออกรายการโทรทัศน์เป็นการโฆษณาอีกทางหนึ่งซึ่งรายการนี้ผมทำมาเกือบสามสิบปีแล้วปัจจุบันเรื่องของธุรกิจเพลงมันไม่สามารถขายเทปขายซีดีได้เหมือนสมัยก่อนต้องขายโชว์อย่างเดียวแล้วต้องหาช่องทีวีส่งลงช่อง YouTube หรือสื่อออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปซึ่งการมีเทคโนโลยีเข้ามาในวงการเพลงผมคิดว่ามันก็มีข้อดีเพราะมันเป็นการพัฒนาให้วงการเพลงก้าวไปได้ไกลให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่เราต้องตามให้ทันวงการลูกทุ่งเขาก็พยายามปรับตัวกันอยู่ดูลูกทุ่งอีสานเป็นตัวอย่างเขาปรับตัวเข้าได้หมดแต่ต้องขายวัยรุ่นเป็นประเด็นใหญ่เราจะไปทำเพลงแบบเดิมไม่ได้แล้วแต่ผมก็กังวลว่าบางทีลูกทุ่งอาจเหลือแต่ชื่อเพราะทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยอย่างเพลงลูกกรุงตอนนี้แทบไม่มีแล้วเพราะคนฟังรุ่นเก่าๆค่อยๆทยอยหายไปหมดมีแต่เพลงสมัยใหม่ตอนนี้เพลงมันเริ่มกลมกลืนไปหมดผมว่าเพลงลูกทุ่งต่อไปจะไม่มีเพราะคนรุ่นใหม่เกิดมาไม่รู้จักเขาจะรู้แต่ว่านี่คือเพลงเท่านั้นชีวิตของผมที่ผ่านมาเป็นหลายอย่างตั้งแต่นักร้องนักแสดงเขียนบทผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และนักธุรกิจผมทำทุกอย่างสารพัดเรื่องแบบนี้ไม่ใช่สร้างปีเดียวเสร็จต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีทำทีละอย่างทีละขั้นเขาเรียกว่าแยกส่วนให้ถูกต้องแล้วประเมินผลสมัยก่อนผมทำเองคิดเองทั้งหมดทำให้เวลาพักผ่อนเหลือเพียงวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงเพราะว่าห่วงงานแต่ตอนนี้ทำไม่ไหวแล้วเพราะอายุมากบริษัทของผมปัจจุบันก็เหลือเพียงงานละครที่ทำให้ช่องเจ็ดแต่ให้ลูกชายดูแลแทนหมดแล้วผมอยากฝากถึงคนในวงการเพลงและวงการบันเทิงและผู้ร่วมงานทั้งหลายอยากให้รักษาคุณภาพของงานทุกอย่างที่ทำให้มีใจรักมีความมุ่งมั่นคิดดีทำดีซื่อสัตย์ในอาชีพแล้วทุกอย่างจะออกมาดีเองนี่คือคำสัมภาษณ์ของพนม นพพรในส่วนของงานเพื่อสาธารณะพนม นพพรยังเคยเป็นนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยอยู่หลายปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และนี่ก็คือเส้นทางชีวิตส่วนหนึ่งของลูกผู้ชายนักร้องลูกทุ่งขนานแท้พนม นพพรที่เราสรรหานำมาฝากนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ